ครับ
อย่างที่เราทราบกันว่าหุ้นโรงพยาบาลก็เป็นถือเป็นหุ้นในหนึ่งกลุ่มที่ค่อนข้างมีความปลอดภัย
อืม
ในแง่เรื่องของผลการดำเนินงานในเรื่องแง่เรื่องของการทำธุรกิจเพราะต้องยอมรับว่า
ครับ อือฮึ
ตลอดทั้งปีเนี่ยยังไงคนก็ต้องเข้าโรงพยาบาลกัน
อ่าอ่า
อย่างน้อยๆคือหนึ่งอะเรื่องของการไปตรวจสุขภาพ
ครับ
สองไปรักษาพยาบาล
อืม
อืม
นะฮะ ครับ แล้วก็อื่นๆอีกนะสำหรับในกลุ่มโรงพยาบาลก็ถือว่าดูแล้วเนี่ยถูกคาดหมายว่าจะเป็นหุ้นที่กลุ่มที่มีผลประกอบการที่ออกมาดีนะครับ
ครับ
แต่หลายคนบอกเอ๊ะทำไมบำรุงราษฎร์วันนี้ผลประกอบการออกมาแล้วนะ
อ่า
แต่ทำไมราคาถึงปรับตัวลดลงก็อาจจะเป็นลักษณะของการ sell on fact ก็ได้เนื่องจากว่ากำไรเนี่ยไม่ได้เกินกว่าที่คาดไว้นะครับล่าสุดนะครับบำรุงราษฎร์เองฮะแจ้งงบไตรมาสแรกออกมานะครับรายได้โดยรวมนะครับอยู่ที่
ครับ
หกพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท
อืม
ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสสองของปีที่แล้ว ขณะเดียวกันในแง่ของกำไรสุทธินะครับปรากฏว่าตัวของกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ล้านบาทก็เพิ่มขึ้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสสองของปีที่แล้วนะครับก็ถือว่าปรับตัวขึ้นมาไม่มากนักนะฮะสำหรับตัวของบำรุงราษฎร์ในแง่ของกำไรสุทธิก็อาจจะเป็นตรงนี้หรือเปล่าเพราะถูกคาดหมายไว้ก่อนในเรื่องกำไรเนี่ยมันจะอยู่ในประมาณเนี้ย หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย คือออกมาแล้วมันไม่เซอร์ไพรส์
อืม
มันก็เลยเกิดปรากฏการณ์ของอ่าเขาเรียกว่าเป็น sell on fact เกิดขึ้นก็เป็นได้เหมือนกันและอีกส่วนหนึ่งนะครับที่จุดที่น่าสนใจสำหรับตัวของบำรุงราษฎร์ก็คืออัตรากำไรสุทธิครับคุณจตุพร
ครับ
เพราะถ้าดูใจไตรมาสสองของปีที่แล้วอัตรากำไรสุทธิอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
แต่ไตรมาสสองปีนี้อยู่ที่ สามสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีขึ้นนะดีขึ้นนะครับในเชิงของเอ่อตัวของในเชิงของตัวเลขอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือตัวของ
อืม
EBITDA
ครับ
เอ่อ EBITDA margin เนี่ยก็จาก สามสิบแปดจุดสาม มาเป็น สี่สิบจุดเจ็ด อ่าก็ถือว่าทำได้ดีสำหรับตัวของบำรุงราษฎร์แต่ว่าทำได้ดีที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้ดีเกินคาดไงอ่าก็เลยอาจจะเห็นปรากฏการณ์
อืม
sell on fact เกิดขึ้นในหุ้นของบำรุงราษฎร์ล่าสุดติดลบไปเนี่ยฮะอย่างที่เห็นหกบาทนะฮะ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆอันนี้โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะ
ครับ
อ่าไปอีกสักหนึ่งโรงพยาบาลนะฮะคุณจตุพร
อีกหนึ่งโรงพยาบาลที่ถือว่ามีผลประกอบการที่น่าสนใจแล้วในช่วงที่ผ่านมาราคาหุ้นโรงพยาบาลดังกล่าวเนี่ย
ครับ
ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะ
อืม
อย่างต่อเนื่องนะครับนั่นคือโรงพยาบาลพระรามเก้านะครับโดยทางด้านโรงพยาบาลพระรามเก้านะครับได้มีการแจ้งนะครับเรื่องของผลประกอบการในช่วงของครึ่งปีแรกของปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยบอกว่ากวาดรายได้ไปถึง สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท
ครับ
กำไรสุทธินะครับอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทครับเติบโตขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
หลักๆของโรงพยาบาลพระรามเก้าก็คือมาจากผู้ป่วยทั้งชาวไทยและต่างชาติที่เดินทางมารักษาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ทั้งในแง่เรื่องของสถาบันโรคไตหัวใจศูนย์ศัลยกรรม
อือฮึ ครับ
ศูนย์กระดูกและข้อแล้วก็มีการใช้บริการอื่นๆเนี่ยที่มีการเติบโตอย่างโดดเด่น
อืม
แล้วก็คาดการณ์แล้วฮะว่าในไตรมาสที่สามที่จะถึงเนี่ย
<clears throat>
จะเป็นช่วง
ครับ
peak high season
อือฮึ
ของโรงพยาบาลพระรามเก้า
อ่า อันนี้ก็ดูแบบดูในเชิงของราคาหุ้นเนี่ยถือว่าสวนทางกันนะ
ครับ
บำรุงราษฎร์งบออกมาก็กำไรเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าหุ้นบำรุงราษฎร์ปรับตัวลดลงแต่พระรามเก้าปรับตัวเพิ่มขึ้นนะ
อืม
เหลือหุ้น PR9 เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็อย่างที่คุณจตุพรบอกนะฮะเนี่ยเออจริงๆก็ลงมาลึกพอสมควรนะฮะ แล้วก็ตอนนี้วันนี้เนี่ยถ้าดูจากราคาวันนี้ถือว่าปรับตัวรับกันนะ
ครับ
ประมาณสักสองเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่
ก็ขานรับกับผลประกอบการอย่างที่คุณจตุพรบอกโตตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าไปดูไส้ในเนี่ยปรากฏว่าฐานของรายได้ลูกค้าตามสัญชาตินะเขาแบ่งอย่างนี้ฮะ ถ้าเป็นลูกค้าที่เป็นสัญชาติไทยเนี่ยปรากฏว่าเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วก็ถือว่าไม่น้อยเหมือนกันนะฮะ
อืม
ก็ถือว่าประมาณสัก ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันลูกค้าต่างชาติครับเพิ่มขึ้นมาประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืมอืม
อ่านะฮะ ฐานของกลุ่มลูกค้าเนี่ยเขาถือว่าน่าสนใจเพราะกำไรโดยรวมรายได้โดยรวมแล้วกันจากการให้ให้บริการทางการแพทย์เนี่ยถ้าในแง่ของเฉพาะการแพทย์นะ หนึ่งพัน ล้านบาทเนี่ยสัดส่วนเป็นของคนไทยประมาณ เก้าร้อย กว่าล้าน เป็นของต่างชาติ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าล้าน แต่การเติบโตของต่างชาติมันโตขึ้นมาเยอะนะฮะ
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของกำไรที่ออกมาค่อนข้างจะถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ก็เลยทำให้วันนี้ราคาเนี่ยตอบรับเป็นเชิงบวกด้วยเหมือนกันนะครับ
ส่วนเรื่องของต้นทุนการบริหารจัดการเนี่ยทาง
อือฮึ
โรงพยาบาลพระรามเก้าเนี่ยก็
ครับ
มีการแจ้งต่อนักลงทุนนะฮะว่าหลักๆเนี่ยก็
ครับ
มีสามารถบริหารจัดการ
อือฮึ
เรื่องของต้นทุนค่าใช้จ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ
แม้จะมีค่าใช้จ่ายด้านการขายและการบริการการบริหารเพื่อ
อือฮึ
เพิ่มการทำตลาดเชิงรุก
ครับ
ในกลุ่มผู้ป่วยต่างชาติเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
อือฮึ อืม
อาทิการทำป้ายโฆษณาบิลบอร์ดให้มองเห็นในพื้นที่สาธารณะ
ครับ
การทำเว็บไซต์ออนไลน์สำหรับชาวต่างชาติ นี่คือต้นทุนที่มันเกิดขึ้น
อืม
สำหรับในช่วงไตรมาสที่ผ่านมา
ครับ
แต่ทางพระรามเก้าก็บอกว่าบริษัทก็ยังสามารถทำอัตรากำไรได้ สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในครึ่งปีแรก
อือฮึ
เติบโต สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากอัตรากำไร
ครับ
สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของปีก่อนหน้า
อืมนะครับ อันนี้ก็ในแง่ของงบที่ออกมานะครับ
อืม
แต่ถ้ามองไปข้างหน้าบ้างฮะ ในช่วงของครึ่งปีหลังนะครับหมอเถียรนะครับ หรือว่านายแพทย์เสถียรผู้ประเสริฐนะครับ รองประธานกรรมการและกรรมการผู้อำนวยการของ PR9 นะครับ ก็บอกว่าในช่วงของครึ่งปีหลังเนี่ยก็ PR9 ก็ยังเน้นเรื่องของพัฒนาศักยภาพทางการแพทย์ให้หลากหลายมิติมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดเครื่องมือแพทย์ที่ใช้ในสถาบันหัวใจและหลอดเลือด
ครับ
การรักษาโรคลิ้นหัวใจโดยไม่ต้องผ่าตัดอันนี้น่าสนใจ และมีประสิทธิภาพที่แม่นยำมากขึ้น
อืม
รวมถึงเป็นมีการร่วมมือกับบริษัทที่ชื่อว่า แคริวาประเทศไทย และก็ศูนย์ Genomic เอ Genomic Genomic ของศิริราชนะครับ เพื่อเปิดให้บริการตรวจหาความเสี่ยงเกี่ยวกับการเกิดโรคมะเร็ง ด้วยเทคโนโลยีถอดรหัสพันธุกรรม ห้าสิบสาม ยีนนะฮะก็ควบคุมการตรวจความเสี่ยงของโรคมะเร็งได้ถึง สิบสอง ชนิดนะครับ รวมถึงการขอใบอนุญาตในแง่ของการรักษาแบบฝังเข็ม เพื่อเจาะตลาดผู้ป่วยชาวจีนนะและก็คาดว่าจะสามารถให้บริการได้ประมาณในช่วงของไตรมาสสี่ของปีนี้เป็นต้นไปนะก็ถือว่าเอาง่ายๆคือพัฒนาในเครื่องเครื่องไม้เครื่องมือแพทย์ด้วย
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือการตรวจหามะเร็งเนี่ย
ครับ
โดยใช้ genomic เนี่ยนะใช้พันรหัสพันธุกรรม ห้าสิบสาม ยีน ในแง่ของแยกแยะว่าเออโรคมะเร็งมันมีหลากหลายใช่ไหมไอ้ตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันได้ถึง สิบสอง ชนิดนะที่สามารถจะตรวจพบได้
อืม
อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจและอีกอันหนึ่งคือการฝังเข็ม
ครับ
แพทย์แผนจีนอันนี้เพื่อเกาะฐานลูกค้าจีนด้วยนะเพราะโรงพยาบาลพระรามเก้าอยู่ในแถวนี้ไง
ใช่
ในโซนนี้เลยนะ
อาร์ ซี เอ เอ่
<laughs> รัชดา
อรัชดา
อ่าเนี่ยนะฮะมันอยู่ในโซน
ห้วยขวาง
อ่านี่ฮะโซนเนี้ย
หันซ้ายหันขวาเนี่ยโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดเนี่ย
อือหือ อือหือ
พระรามเก้า
อ่าแล้วก็เจาะกลุ่มแบบฝังเข็มแล้วเจาะกลุ่มพวกผู้ป่วยชาวจีนอันนี้ผมว่าน่าสนใจอีกหนึ่งไฮไลท์สำหรับพระรามนายนั่นเองนะครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นหุ้นโรงพยาบาลละฮะที่ยังคงมีความปลอดภัย
อืม
ในแง่เรื่องของการดำเนินงานเพราะอย่างที่บอกไปว่าจริงๆเนี่ย
ครับ
คนก็ยังเข้าโรงพยาบาลอย่างต่อเนื่องนะ
อืม
และยิ่งช่วงหน้าฝนเนี่ย
ครับ คนเป็นหวัดเยอะ
เป็นหวัดเยอะไม่สบายเยอะนะครับแล้วก็ยังมีโรคอื่นๆที่มันแทรกซ้อนอยู่
ไม่ค่อยสบายเยอะอ่า อืมอืม
ทั้งโรคหัวใจ
ครับ
โรคหลอดเลือดในสมองต่างๆ
อืม
หรือเกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยแหละฮะการเดี๋ยวนี้เขาก็มีเรื่องของการเสริม เสริมสมรรถภาพ
อือฮึ
ความงามเอยหรือว่าร่างกายต่างๆมันไม่ใช่แค่การรักษาละเดี๋ยวนี้ไปโรงพยาบาลเนี่ย
ครับ อือฮึ ครับ
มันมีเรื่องอื่นๆเนี่ยเข้ามาด้วย
อืมเขาเรียกก็
ทั้งเรื่องของการดูแลตัวเอง
อ่าเขาเรียกว่า
ให้เยาว์วัย
อ่าให้เยาว์วัยคือแล้วก็มีเรื่องของการป้องป้องกันด้วยนะ
ครับ
คือการแบบเขาเรียกว่าเดี๋ยวเมื่อก่อนมันไม่แค่รักษาอย่างเดียวเนี่ยมันเป็นการอ่าเตรียมการ ในแง่ของการเตรียมเนื้อเตรียมตัวนะเพื่อให้
อ่ะเตรียม แล้วก็เสริมให้ร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น
อ่าใช่
แล้วเราก็จะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยเลือก
ครับ
คนเนี่ยอายุยืนมากขึ้น
อืมอืม
เนื่องจากว่ามีเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของตัวยารักษาต่างๆที่มันก็ช่วยทำให้
ครับ อืม ครับ
สังคมสูงวัยเนี่ย
อือฮึ
ผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้น
อ่าเนี่ยสำหรับตัวของโรงพยาบาลฮะก็เหลือตัวของถ้าใน tier นี้ก็เหลือดูรอดู บี ดี เอ็ม เอส นะ
ครับ
ว่าจะออกมาแบบไหนนะครับนะฮะ
อืม